Hello Edima Hello you welcome I love you Edima I so miss you
อุ้ย แล้วคุณดูฉัน นะ
Hello fight battle We battle together winner together อ้าวก็มาครับ
พี่นิว จะอยากเห็นอะไรฉันมั่งอ่ะ
ก็ได้ได้แค่ไหนเจ๊
พี่นิวคะ
เจ๊ได้แค่ไหน
สาม สอง
เอาเอาให้สุดได้เท่าไหน
หนึ่ง
ไหนไหนเจ๊พร้อมสู้เสมอเดี๋ยวเตรียมตัวแพ้นะครับเลขสามสิบจะหายไปนะครับเจ๊เจ๊แล้ววางแพ้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับห้าสามร้อยพอยเมื่อกี้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ อืม ได้เจ๊ ได้ อืม go go battle อืม ได้เจ๊ Thank you hello any fighting battle and never give up never give up มีจาก winner มีจาก winner เจ๊อืม เล่นอย่างนี้เลยใช่ไหมได้ ได้ ถึงสี่สุสี่ทุ่มนะเจ๊ก็คือได้เดี๋ยว ต้องมีสักครั้งที่พลาดอ่ะ เล่นเป็นแสนครับอืม
ไอ้ป๊อปขี้แพ้ไอ้ป๊อปขี้แพ้
อืม จำไว้จำไว้เจ๊เดี๋ยวรอบหน้า
ไอ้ขี้แพ้ไอ้ขี้แพ้ นี่ กูแค้นมึงนะกูแค้นนะมึงทำให้กูแค้นไอ้คนขี้แพ้ยังไงมึงก็แค้นกูก็แค้นไปเลย
อื ม เจ็บเลย
เจ็บจี๊ดเลยครับผมเจ็บจี๊ดเลยครับ
อื
เจ็บจี๊ดเลยครับ
มอืม
fighting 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 ทุกคนสู้สู้ fighting เก่งมากทุกคนเยี่ยม
แบบ battle อืม
ทุกคนเยี่ยมทุกคนเยี่ยม เยี่ยมทุกคนเยี่ยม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 
เจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ดเลย
พี่นิวพี่นิวขอบคุณนะคะพี่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
อืม
ไหนอ่ะ เอ็ม วี พี คุณอยู่ไหนเรียกมาสิตอนเนี้ยมาปาดให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ยเวลายังเหลืออีกสิบห้าวินาทีช่วยมาปาดให้หน่อยชอบปาดไม่ใช่หรอปาดมาเลย
อื ม แหมแล้วทำเป็นพูดเจ๊
ปาดมาเลยนับดินับนับปาดมาปาดมาเร็วเร็วเร็วป๊อปนับป๊อปนับก่อน ป๊อปนับสิ
ได้ เจ๊รอบหน้ายังมี อือหือ
ป๊อปฉันหิวข้าวแล้วเดี๋ยวฉันมาหาใหม่นะ
อืมเจ็บจี๊ด โอ้โห
ฉันหิวข้าวฉันไปกินข้าวก่อน
โอ้โหรู้รู้รู้ว่าแพ้น่าเกลียดว่ะรู้ว่าแพ้อะ
โอเค เดี๋ยวฉันไปกินข้าวก่อนฉัน